สวัสดีค่ะทุกคน พี่เน่นะคะ เจ้าของเพจสุขภาพดีก่อนมีประกันนะคะ วันนี้พี่เน่จะมาคุยกับทุกคนในเรื่องของระยะเวลาคุ้มครองนะคะ กรณีที่เราทำประกันโรคร้ายแรงนะคะอย่างตัว iShield ที่พี่เนตรพูดไปเมื่อวานนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกัน พี่เนตรฝากกดหัวใจนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่เนตรในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ประกันโรคร้ายแรงค่ะทุกคนเมื่อเราทำแล้วนะคะ ก็จะมีระยะเวลาความคุ้มครอง คล้ายๆกันเลยค่ะ กับการทำประกันสุขภาพนะคะ แต่ประกัน โรคร้ายแรงนะคะ ตัว iShield ที่พี่เนตรพูดไปเมื่อวานนะคะ จะมีระยะเวลาความคุ้มครองนะคะ 90 วันค่ะ นั่นหมายความว่าเมื่อกรมธรรม์อนุมัติแล้วนะคะ ยังไม่สามารถที่จะใช้ได้ทันทีค่ะ ต้องรอหลัง 90 วันไปแล้วนะคะ ถึงจะใช้ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าโรคร้ายแรงอะค่ะทุกคน มันมีระยะเวลาในการก่อตัวการฟักเชื้อนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าทำปั๊บแล้วอีกประมาณ 60 วันเราเกิดมีการเคลมอะค่ะ แน่นอนนั่นหมายความว่าคุณลูกค้าจะต้องเป็นโรคนี้มาก่อนทำประกันแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ประกันโรคร้ายแรงเรานะคะ จึงต้องมีระยะเวลา ความคุ้มครองหรือระยะเวลารอคอยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าหากเลย 90 วันไปแล้วนะคะ เกิดมีการเจ็บป่วยขึ้นมานะคะ แล้วอยู่ในระยะเริ่มต้น 20 โรคค่ะ คุณลูกค้าสามารถเคลมได้เลย 25% ของโรคนั้นนะคะ และสมมุติว่าอีก 2 เดือนเกิดเป็นอีกโรคหนึ่งเคลมต่อได้ไหมคะพี่เนตรตอบได้เลยนะ ว่าสามารถเคลมต่อได้เลยค่ะ ไม่มีระยะเวลา รอคอยระหว่างโรคนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะระยะเริ่มต้นสามารถเคลมรวมกันได้ทั้งหมด 4 ครั้งจนกว่าจะหมดทุนประกันนะคะ แต่ถ้าเป็นระยะรุนแรงค่ะทุกคนเคลมได้ 1 ครั้งนะคะ แล้วก็กรมธรรม์สิ้นสุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะพี่เนตรแนะนำควรจะมีประกันโรคร้ายแรงนะคะ ควบคู่กับประกันสุขภาพไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดี